ขอโอกาสสาธยายพระสูตร ทานสูตร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สาธุดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้ อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พึงได้ ห้าประการเป็นไฉน คือ ฐานะว่า ขอสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของเราอย่าแก่หนึ่ง ขอสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาของเราอย่าเจ็บไข้หนึ่ง ขอสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาของเราอย่าตายหนึ่ง ขอสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาของเราอย่าสิ้นไปหนึ่ง ขอสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดาของเราอย่าชิบหายหนึ่ง อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พึงได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมแก่ไป เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว เขาย่อมไม่เห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของเราผู้เดียวเท่านั้นแก่ไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมแก่ไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุกอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรพึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว เขาย่อมเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุกอกคร่ำครวญ หลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ถูกลูกศรที่มีพิษ คือความโศกแทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ย่อมเจ็บไข้ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เจ็บไข้ไปแล้ว เขาย่อมไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นเจ็บไข้ โดยที่แท้ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมเจ็บไข้ทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เจ็บไข้ไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุกอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรพึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เจ็บไข้ไปแล้ว เขาย่อมเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุกอกคร่ำครวญ หลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ถูกลูกศรที่มีพิษ คือความโศกแทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ย่อมตายไป เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายไปแล้ว เขาย่อมไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นตายไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมตายไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ตายไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรพึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ตายไปแล้ว เขาย่อมเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ถูกลูกศรที่มีพิษ คือความโศก แทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ย่อมสิ้นไป เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา สิ้นไปแล้ว เขาย่อมไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นสิ้นไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมสิ้นไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา สิ้นไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรพึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ตายไปแล้ว เขาย่อมเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ถูกลูกศรที่มีพิษ คือความโศกแทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมชิบหายไป เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายไปเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว เขาย่อมไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความชิบหายไปเป็นธรรมดาของเราผู้เดียวเท่านั้นชิบหายไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความชิบหายไปเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมชิบหายไปทั้งสิ้น ส่วนเราเองก็เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายไปเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรพึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว เขาย่อมเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ถูกลูกศรที่มีพิษคือความโศกแทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมแก่ไป เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นแก่ไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมแก่ไปทั้งสิ้น ส่วนเราเองก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา แก่ไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรก็พึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่ร่ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับ ถอนลูกศรที่มีพิษ เป็นเครื่องเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ทำตนให้เดือดร้อน อริยสาวกผู้ไม่มีความโศก ปราศจากลูกศร ย่อมดับความทุกข์ร้อนได้ด้วยตนเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนว่า สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมเจ็บไข้ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เจ็บไข้ไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นเจ็บไข้ โดยที่แท้ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมเจ็บไข้ทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เจ็บไข้ไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรก็พึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เจ็บไข้ไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่ร่ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับ ถอนลูกศรที่มีพิษเป็นเครื่องเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ทำตนให้เดือดร้อน อริยสาวกผู้ไม่มีความโศก ปราศจากลูกศร ย่อมดับความทุกข์ร้อนได้ด้วยตนเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนว่า สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมตายไป เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ตายไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาของเราผู้เดียวเท่านั้นตายไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุปบัติย่อมตายไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรก็พึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่ร่ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับ ถอนลูกศรที่มีพิษ คือความโศกเป็นเครื่องเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ทำตนให้เดือดร้อน อริยสาวกผู้ไม่มีความโศก ปราศจากลูกศร ย่อมดับความทุกข์ร้อนได้ด้วยตนเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนว่า สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมสิ้นไป เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาของเราผู้เดียวเท่านั้นสิ้นไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมสิ้นไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา สิ้นไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรก็พึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่ร่ำไร ไม่ทุกข์อกคร่ำครวญ ไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับ ถอนลูกศรที่มีพิษ เป็นเครื่องเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ทำตนให้เดือดร้อน อริยสาวกผู้ไม่มีความโศก ปราศจากลูกศร ย่อมดับความทุกข์ร้อนได้ด้วยตนเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนว่า สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมชิบหายไป เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความชิบหายไปเป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นชิบหายไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความชิบหายไปเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมชิบหายไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายไปเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ร่ำไร ทุบอกคร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ พวกมิตรก็พึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่ร่ำไร ไม่ทุกข์อกคร่ำครวญ ไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับ ถอนลูกศรที่มีพิษ คือความโศก เป็นเครื่องเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ทำตนให้เดือดร้อน อริยสาวกผู้ไม่มีความโศก ปราศจากลูกศร ย่อมดับความทุกข์ร้อนได้ด้วยตนเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้แล อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พึงได้ ประโยชน์แม้เล็กน้อยในโลกนี้ อันใครๆย่อมไม่ได้เพราะการเศร้าโศก เพราะการคร่ำครวญ พวกอมิตรทราบว่าเขาเศร้าโศกเป็นทุกข์ย่อมดีใจ ก็คราวใด บัณฑิตผู้พิจารณารู้เหนือความ ไม่หวั่นไหวในอันตรายทั้งหมด คราวนั้น พวกอมิตรเห็นหน้าอันไม่ผิดปกติของบัณฑิตนั้นยิ้มแย้มตามเคยย่อมเป็นทุกข์ บัณฑิตพึงได้ประโยชน์ในที่ใดๆ ด้วยประการใดๆ เพราะการสรรเสริญ เพราะความรู้ เพราะกล่าวคำสุภาษิต เพราะการบำเพ็ญทาน หรือเพราะประเพณีของตน ก็พึงบากบั่นในที่นั้นๆ ด้วยประการนั้นๆ ถ้าพึงทราบว่า ความต้องการอย่างนี้ อันเราหรือผู้อื่นไม่พึงได้ไซ ก็ไม่ควรเศร้าโศก ควรตั้งใจทำงานโดยเด็ดขาด ว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ สาธุ พระไตรปิฎก ฉบับหลวง ภาษาไทย เล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ สี่สิบแปด ข้อที่ สี่สิบแปด สาธุ